เฮ้ยต้อมก็ออกมาแล้ว
บูม
<laughs> ต้อมบอกกูเหงา
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูออกแคนไปอยู่ที่อื่นก็ได้บูมเนี่ย
เย
ไม้ไม้กดไม้กด
้ ไปอยู่ที่นี่บราซิลป่ะ
คุยเลยสัตว์ที่นี่มาซิล
ต้อง test ก่อนนะพี่
เทสคุยไอ้เหี้ย กูไม่เทส
ไม่ผ่านเข้าไม่ได้นะ
เย้
โอ้ยสัตว์
หัวแกนเขาโหดนะ
เหี้ย ตบทีมทั้งทีมเลยเหี้ย
รู้จักป่ะที่นี่บราซิลไอ้สัส
เออ
เดี๋ยวกูพาพวกกระทืบแม่ง ที่นี่บราซิลมึงอยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่อยู่พัทลุงเหรอ
อยู่ตรงไหนก็ได้อะ
มึงอยู่อะไรนะ อยู่ควนหนุนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อฝากควนหนุนได้ไป
เอนะ
หลังเอมีว่ะ เอเข้าเอเข้า
เอหมด
ต้องเคาน์เตอร์ตัว
เคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์
ตายตาย
เฮ้ยไปลึกลึก หลุดไปยังยังไม่หลุดนะ
โหพี่คิวพี่
สวย
หมดเลย
ไอ้เหี้ย
แต่เอาไปแดกมันเลย
กู กูไม่ได้สักตัว
ขามไม่ชาด
<laughs>
กะโหลกกะลาปลากระป้อง
โหใครปาแฟดเนี่ย
เห็นชัดๆเลย
ใครปาแฟด
รู้ว่าใครอ่ะ
ใคร
หน้า L สามหน้า
รู้ใครอ่ะ
L สามนะแล้วก็ยาวมาตัว
ไอ้เหี้ยกูปาดักแม่มันออกมากลาง ที่ตรงไหนเนี่ย
พี่ปาใส่ผมไหมอะ
กูเห็นชัดเลยต้อม
L มา
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะว่ามันจะวิ่งลงมา
กลางพี่กลางกลาง
โอ้ยบูม มึงจะโดดไปทำเหี้ยอะไร
กลางกลางกลาง
กลางตัวกลางตัวช่วยหน่อยช่วยหน่อยกลางกลาง
โอ้โหพี่ต้อม
ไอ้สัตว์กูดิ
เอตัวเอตัว
โหพี่
อย่ายิงกลางก็เดี๋ยวเอา
กลับไปแล้ว
ถ้าพี่ยิงแบบนี้พี่นอนดีกว่า
ไอ้สัตว์
พี่อยู่หลังเอ อย่า L L ดัน
โอ้
ยิงไม่โดนเลย
ลงมาเลย L ดันข้างบนดิ
หมดแม็กเลยเขายังไม่ตายเลย
เอ้าไม่ดันไป L อ่ะ
เคาน์เตอร์
เฮ้ยเคาน์เตอร์เอเคาน์เตอร์เอ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอ
ใจเย็นนะ เอเอเคาน์เตอร์เอใจเย็นก่อนรอเพื่อนดิ บูม
วิ่งออกหลังเอไปแล้วไอ้เหี้ย
เข้าเข้าเข้าดิเพื่อนเข้าแล้วไปเอาเหี้ยเอ้ย
มันวิ่งออกบอกอะมันวิ่ง
ไปแล้ว
นู่นนะบ้าน
อยู่หลังเอ
ไปลงห้องไม้ไปลงห้องไม้ด้วย
เจ็ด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 
เจ็ดเจ็ด ก็เจ็ดเจ็ดไง
โอ้โหโทษ
นั่นไง
ไม่ช่วยเพื่อน
ไปลงกันดีกว่ายิงเวฟน่าจะถอย
ไอ้ไว้บอกให้ไปลงห้องไม้
L L
บูมมึงเห็นบ้านหน้าผางนั้นน่ะกระโดดลงเลย
ให้มันฟังเสียงกันแป๊บนึง
เหมือนกลาง
เหมือนข้างล่างว่ะ
เออข้างล่าง
สวย
เสียงมันหลุดตึ๊กตึ๊กนะ กระติกอะเมื่อกี้พี่นึกว่าเสียงเท้าที่จะตึ๊ก
เสียงกระติกปกตินั่นแหละ
อ๋อ
แอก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 อะ
พี่นึกว่าเสียงเท้านะเมื่อกี้อะที่ดังตึ๊กตึ๊ก
กระติก
อ๋อ
ติกน้ำ
โอเคจะได้รู้ว่านี่เสียงกระติก ไม่เคยฟังทีเสียงกระติก
น่าจะมีตัวละครที่ไม่มีกระติกน้ำอ่ะ
เฮียเดี๋ยวเผื่อไปกลางเฮ้ยหลังเอ
กลางโดนระเบิด
เฮ้ยไว้มันมาเอากูไอ้เหี้ย กูออกไปเหล่าวัน ไอ้เหี้ย
ไหวเปล่า
L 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 ขึ้นหนังขยะ L ขึ้นหนังขยะ L ขึ้นหนังขยะออกไปแล้ว ในเอตัวหลังเอตัว
ไอสัตว์
หลังเอตัวนี้ เขาที่วางแล้วเว็บ
พี่ไว้ โอ้ตายพอดี
เข้ามาแล้วเหรอ
ตายไปแล้วตายไปแล้วลงไปแล้ว
ระเบิด
อยู่หลังเอตัวนี้อยู่หลังเอ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อืม
แม่งไม่โดนเลยนี่สัตว์ทำให้มันเมาแฟดไปหนึ่งทีนะ
ไว้แม่งเมื่อกี้ไม่ช่วยกูเลยเฮียกูสาวไปฟันมัน
ก็สมควรไม่ช่วยแหละออกไปฟันเขาอะ
เฮียกูออกไปเหล่ามันแม่งวิ่งกลับไม่ทัน เพื่อนมันยกมา เฮ้ยมึงหลบไปดิ
แววหนึ่ง
กลางลงมาหนึ่งพี่ กลางเข้าแล้วกลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า
ยิงดิเนี่ย
สองตัวเลยพี่
เดี๋ยวรอให้อยู่
ซับอยู่กูซับอยู่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย หายังพูดหน่อย
ยัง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 
ไอ้สัตว์
ผมเจ็บอ่ะ
หลบไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ช่วยกูเลย กลางกลาง ซัดเลยซัดเลยโอ้โห ยาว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 ลุมเลย
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
เอเข้าไปตัว เอ้ยเอหลังเอ
เหี้ยหลังเอ
สาหัสนะสาหัสตัวนี้
ตัวหลังเอ หมายแม่งก๊อปมุมกูเลย
<laughs> ผมก๊อปพี่มานานแล้วเนี่ย มันจะออกออกเข้าเข้าทำไมวะพี่
พ่อไม่สบายมั้ง
<laughs>
หน้าเอล
อยู่ดัง ใจเย็นคิว โอ้โหไปกันนะ ครับ เฮ้ยโอ้โหผมหลับผู้ใหญ่เลยเชี่ย
หน้า L หน้า L
โอ้โห
เอ้า
มาลงมา
L L เจ็บ ต้องหลังพี่
หลัง L ตัวนึง
ห้อง
ตัวหนึ่ง
นะหลัง
ไม้ห้องไม้
พี่
ตัวนึง
ไม้ไม้
เจ็บเจ็บ
ห้องไม้ตัวนึงนะ ต้องโดดกลางล่างเลยมันไม่ขึ้นห้องไม้เอาขึ้นว่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ยาวยาวยาวแล้วกลางตัวท้าย
ยาวพี่
เว็บไปซ้ายสุดเดี๋ยว
ยังไม่ออกนะ
เจ็ดเจ
ไปซ้ายสุดอ่ะ
กูตกใจหมดเลย
แล้วก็เดินซ้ายกระโดดขึ้นซ้ายบนอ่ะดิ่งได้
Blue team win.
ไอ้ห่ามันยิงข้างหลังกูตก